ดูจะไม่ผิดคาดผมในช่วงหลังก็คือเรื่องของการอภิปรายของลุงป้อม
อืม
คือพูดจริงวันนี้ลุงป้อมนะพิสูจน์ตัวเองได้เรื่องเดียว
ครับ
คือยืนอภิปรายได้
อืม
เกิน2วินาที
อืม
นะครับวันนี้เนี่ยยืนถึง10นาที
ครับ
นะครับแต่ที่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ผมได้สัญญาณมา คือลุงป้อมเนี่ยเรื่องข้อมูลดีลลับอะไรต่างๆเนี่ยมีมากที่สุดในสภา
ครับ
แต่ช่วงหลังเนี่ยผมเริ่มได้สัญญาณมาว่า นายใหญ่เขาอ่อยเหยื่อ นะครับผ่านลูกน้องลุงป้อม นะครับว่าจะเอาไปร่วมรัฐบาล
อืม
ถ้าไม่พูดอะไรให้มัน เยอะแยะมากนัก
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ช่วงที่ลุงป้อมพูดคุณเอกก็จะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าลุงป้อมเนี่ยนะครับ ก็ยังโชว์ความเก๋าหน่อยนึงคือรู้ดีลเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
อะฮะ ครับ
แต่ลุงป้อมก็หยุดอยู่แค่นั้น
อือฮึ
นะครับแต่ประโยชน์สุดท้ายนี่พีคอีกต่างหากไปอวยนายกอีก
อืม
บอกนายกเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งที่ตอนแรกน่ะบอกเองว่า นี่ไม่ใช่ เรื่องของมือสมัครเล่น
ครับ
เห็นไหมฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่าประเด็นที่1ในวันลงมติเนี่ยนะครับ ที่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าจะมี10เสียงจากฝ่ายค้าน
อือฮึ
มาโหวตให้กับรัฐบาลเนี่ย
กลุ่มนี้หรือเปล่า
10 เสียงนั้นเนี่ยจะมาจากจะเป็นงูเห่าเลื้อยออกจากป่าหรือเปล่า
ครับ
นะครับหรือ2นะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยหลังจากการอภิปรายปกติแล้วเนี่ยก็จะมีการปรับครม.
ครับ
นะครับก็ต้องติดตามดูว่านะครับสิ่งที่นายใหญ่มาอ่อยเหยื่อไว้นะครับว่าถ้าอภิปรายไม่ลึกนักนะครับเป็นแพทเทิร์นธรรมดาเนี่ยนะครับก็อาจจะได้กลับเข้าร่วมครม.
อือฮึ อือฮึ ครับ
นะครับว่าจะเป็นจริงหรือโดนต้มอีกรอบหนึ่ง
อาจารย์มองว่าเป็น pattern ธรรมดาไหมเพราะว่าหลายคนเนี่ยเฝ้าจับตาติดตามอย่างมากเลย10 นาทีนี้สำคัญแต่ว่าพอมาฟังจริงๆวันนี้หลายคนบอกว่าเอ้ามันไม่ใช่หมัดเด็ด
ครับ ครับผม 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 ครับ จริงๆนะครับช่วงที่ลุงป้อมนะครับพูดถึงเรื่อง MOU
ครับ
44 นะครับรวมถึงลุงป้อมเนี่ยได้ อธิบายว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นรองนายกมาเป็นอะไรมาเนี่ยนะครับ
อือฮึอือฮึ
พูดง่ายๆนะ FC หรือผู้ติดตามทางการเมืองก็คงเอาใจลุ้นกันนะ
ครับ
เพราะถ้าลุงป้อมขยับไปอีกนิดนึงนะครับรับรองว่าข้อมูลอะไรที่ลุงป้อมรู้ที่ลุงป้อมเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ลุงป้อมก็น่าจะเอามาเปิดได้แต่ลุงป้อมก็ทิ้งค้างไว้อยู่แค่นั้น
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เอามาบอกต่อว่าดีลเรื่องตอนจัดตั้งรัฐบาลที่จันทร์ส่องหล้า
ครับ
ที่มีเรื่องค้างกันอยู่ในกกต.เนี่ยนะครับว่านายใหญ่เข้าไปวุ่นวายเนี่ยนะครับ
อะฮะ อา
จริงๆลุงป้อมก็เขี่ยลูกนี้เอาไว้แต่ก็หยุดอยู่แค่นั้น
ครับ อะฮะ
นะครับแต่ที่มัน เป็นไปตามที่ผมคิดเอาไว้แล้วได้ข่าวมาเรื่องการโยนเหยื่อเพื่อให้ลุงป้อมฮุบโทษเพื่อให้ลูกน้องลุงป้อมฮุบ
ครับ
แล้วก็มา เป่าหูให้ลุงป้อมเปลี่ยนใจ
อืมอืม
ด้วยหวังว่าจะได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยอันนี้ก็ยืนยันได้ว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อแสดงว่าแนวโน้มวันนี้ถ้าเป็นไปตามอย่างที่อาจารย์บอกแสดงว่า
นะครับ ครับผม ครับผม ครับ
มาเปลี่ยนทางช่วงท้าย
ใช่ก็แสดงว่าลุงป้อมก็คือลุงป้อมก็คือรักลูกน้อง
ครับ
นะครับคืองานนี้พูดจริงนะ นอกจากเรื่องลุงป้อมพูดได้ถึง10 นาทีแล้วเนี่ยนะครับ ลุงป้อมต้องถือว่าเสียนะครับเสียเพราะว่าเครดิตทางการเมืองเรื่องข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสังคมก็มีความคาดหวังนะครับโดยเฉพาะ
อืม อืม
ฝ่ายค้านเนี่ยใช้คำว่าดีลแลก
ครับ
ประเทศ
ดีลแลกประเทศ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ลุงป้อมเปิดเนี่ยก็คือลุงป้อมทำให้เห็นว่ารู้ว่ามีดีล
ครับ อืม
นะครับแต่ไปไม่สุด
อืม
นะครับแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็จงใจนะครับที่จะมาเอ่ยชมด้วย
ครับ
นะครับจะด้วยคิดว่าท่านเป็นผู้ใหญ่หรืออะไรก็สุดแท้แต่ก็เรื่องของท่าน
ครับ
แล้วเราดูท่าทีของนายกนายน้อยสิ
ครับ
เห็นไหมฮะตอบกลับลุงป้อมนะครับก็ด้วยคำพูดที่ลุงป้อมเคยใช้
ทันที ในอดีตเคยพูดมาก่อน
แต่ดูอวัจนภาษาก็จะเห็นเลยว่านายกนายน้อยน้อมรับเห็นไหมฮะเพราะลุงป้อมไปอวยกันทีหลังไงว่าเป็นคนรุ่นใหม่อย่างนั้นอย่างนี้แล้วดูน้ำเสียงก็ไม่ได้เหมือนกับกราดเกลี้ยวอะไร
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะนั้นอันเนี้ยมันแสดงให้เห็นเยื่อใยมันแสดงให้เห็นว่าปฏิบัติการของนายใหญ่ในการเปลี่ยนใจลุงป้อมหรือว่าไปต้มลุงป้อมในรอบที่2เนี่ยนะครับ
อืมอืม ครับ ครับ
ดูท่าจะได้ผล นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ในการตอบโต้ของท่านนายกเนี่ย ผมก็คาดการไว้อยู่แล้วแหละพอหัวหน้าเท้งพูดเสร็จพอลุงป้อมพูดเนี่ยนายกจะต้องตอบโต้แน่นอน
ครับ อืม
นะครับแล้วนายกก็ขึ้นตอบโต้จริงๆโดยใช้คำที่ลุงป้อมเคยใช้
ก็บอกว่าไม่เป็นความจริงขอบคุณค่ะเท่านั้น
นะครับ แต่หลังจากที่นายกพูดจบเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าพวกสีส้มเนี่ยก็จัดหนักเลย
ครับ อืม
นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของ ภาษี ที่คุณวิโรจน์เอาไปถามท่านนายกเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าภาษี
ครับ ครับ
รับโอนรับจ่าย
ครับ
นะครับพูดง่ายคือว่าถ้าเราโอนอะไรให้ใครเนี่ยนะครับมีหน้าที่ที่เราต้องเสียภาษี
อือฮึ
ถ้าสิ่งที่เราโอนหรือรับโอนเนี่ยนะครับมันมีมูลค่านะครับซึ่งมันก็
ครับ อาต้องเสียภาษีใช่
แฟร์ดี
ครับ
นะครับคราวนี้พอคุณวิโรจน์เอาเรื่องนี้มานะครับแล้วก็แสดงให้เห็นเลยว่า นะครับไอ้ผลประโยชน์นะครับที่ สงสัยว่าท่านนายกจะได้จากการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ย
อือฮึ
218 ล้านบาท
ครับ
ถามว่านี่ผมพูดจริงๆนะ มันดูไม่เยอะหรอกสำหรับครอบครัวของท่านนายก
อือฮึ
นะครับแค่218 ล้านเทียบกับบัญชีทรัพย์สินของท่านนายก
ที่มีอยู่อืม
นายน้อย เป็นหมื่นล้าน
ครับครับ
นะครับแต่สังคมก็จะย้อนไปคิดถึงปี 2549
ครับ
หรือ 2548 จำได้ไหม ตอนนั้นเนี่ย จุดประเด็นของม็อบเสื้อเหลือง มาจากเรื่อง ขายหุ้นให้เทมาเซก
อ๋อ
แล้วไม่เสียภาษีแม้แต่บาทเดียว
ครับ
คราวนี้ เรื่องนั้นเนี่ยนะครับเรื่องเทมาเซกเนี่ย ขนาดไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะ
อือฮึ
สังคมยังมีความรู้สึกเลยเฮ้ยอะไรวะคนขายหมูปิ้ง คนขายก๋วยเตี๋ยวพ่อค้าหาบเร่หรือแม้กระทั่งคุณเอกเองนะครับโอ้โหถูกไล่บี้ภาษีแบบ
อืมใช่
ชัดเจนใครหลบหนีไม่ได้สรรพากรไล่หวดเลย
ครับ ครับ
นะครับแต่ทำไมเฮ้ย คนเป็นนายกรัฐมนตรีถึงใช้วิธีการแบบนี้
อือฮึ
แล้วถ้าเราได้ฟังคุณวิโรจน์พูดตอนเช้าเนี่ยนะครับ วิธีการก็คือไปออกตั๋วนะครับไปออกตั๋วทำเป็นเหมือนกู้ยืม
อืม
นะครับแต่ว่าไม่มีดอกเบี้ยไม่มีระยะเวลาใช้คืน
ครับ
นะครับคุณวิโรจน์ก็เลยบอกว่าเฮ้ย ถ้าคนอย่างนายกรัฐมนตรีทำเรื่องแบบนี้ได้เนี่ย มันก็เป็นเยี่ยงอย่างให้คนอื่นเขาทำได้
อืม
แล้วคุณวิโรจน์ก็บอกเลยว่าอ้าว แล้วเรื่องแบบนี้ขณะที่คนจนๆเนี่ยเขาโดนรีดภาษีอยู่เนี่ย
ครับ
นะครับคนรวยๆซึ่งคุณมีโทษนะคุณมีสติปัญญาจะเสียภาษีอย่างตรงไปตรงมาได้
อืม
คุณไม่ทำ เราอาจจะรู้จักในนามของอะไรครับ การบริหารภาษีพูดตรงๆนะมันแปลว่าการเลี่ยงภาษีนั่นแหละ
ครับ
แต่คำถามมันคือว่าเรื่องนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นกับผู้ดำรงตำแหน่งสูงสุดทางฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรี
อืม
นะครับคำถามมันก็เลยแรงไงฮะว่าเฮ้ยคนเป็นนายก คุณไม่เคารพกฎเกณฑ์ มันใช่เหรอ
อืม
แล้วประเด็นที่สองคุณเอกก็รู้ว่าตอนนี้เมื่อวันก่อนนายกเพิ่งโพสต์ว่าได้เชิญอะไรครับเลขากลต.กระทรวงการคลัง DSI นะครับมาหารือเรื่องธรรมาภิบาลในตลาดหลักทรัพย์
ครับ อือฮึ ครับ
เพื่อจะฟื้นฟูความเชื่อมั่น คำถามคือว่าพอ ประเด็นที่คุณวิโรจน์เสนอมาเนี่ยนะครับแล้วนายกยังไม่ได้ตอบ นะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยมันก็น่าสนใจว่ามันจะยิ่งไปซ้ำเติมสิ่งที่นายกบอกว่าพยายามจะแก้ไขเรื่องธรรมาภิบาล
มันย้อนแย้งกัน
มันย้อนแย้งกัน
ครับ
นะฮะแล้วผมเรียนก่อนนะครับคุณเอก เรื่องนี้เนี่ยผมเรียนท่านนายกนายน้อยเลย จะตอบอะไรเนี่ย ระมัดระวังให้ดี
ครับ
นะครับอย่าได้ไปตอบว่าดิฉันทำตามกฎหมาย
อือฮึ
เพราะคุณพ่อก็เคยตอบแบบนี้
อืม
นะครับ แล้วถ้าไปตอบแล้วทำให้ชาวบ้านชาวเมืองเขารู้สึกเฮ้ย นายกนายน้อย เหมือนกับรู้เห็นเป็นใจ
อืม
นะครับว่าเฮ้ยเนี่ยใช้วิธีซิกแซก นะครับมันก็จะยิ่งทำให้ คนที่เขาสุจริตแต่เขาโดนแต่เขาต้องเสียภาษีเต็มๆเนี่ย
ครับ
เขาก็ยิ่งมีความคาใจแล้วก็มีเสียงนะครับแรงมากขึ้น
ครับ
นะครับเพราะนั้นอันนี้เนี่ยผมเรียนว่า ถ้านายกนายน้อยคิดว่าเรื่องนี้ง่าย นะครับผมคิดว่าน่าจะตอบไปแล้ว
พอเทียบกันอย่างนี้แสดงว่าตัวภาษีนี้เนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับผมครับ218 ล้าน
เทียบกับตอนขายเทมาเซกตอนนั้นแสดงว่าโมเดลเดียวกันเลยนะ
ครับ ครับผม โมเดลเดียวกัน
คือถ้าตามกฎหมายเอาจะหลบเลี่ยงช่องว่างช่องโหว่อะไรว่ากันไปแต่คำถามคือ
ถูก ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ระดับนายกรัฐมนตรีอ่ะ
ครับผมครับ
แต่ใช้วิธีการแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่า
ครับผม แต่เรื่องนี้นี่มันอาจจะกินใจคนมากกว่าอีกเพราะอะไรครับเพราะว่าจำนวนภาษีจริงๆที่คุณวิโรจน์ท่านคำนวณเนี่ย
ครับ ครับ
มัน218 ล้านผมถึงได้บอกไงขณะที่นายกแสดงบัญชีทรัพย์สินเนี่ยก็มีเป็นหมื่นล้านอ่ะ
อ่าฮะ อา
คือมันอยู่ในวิสัย
ครับ
ที่มันควรจะจ่ายไหมล่ะ
ครับ
แล้วทำไมต้องไปทำเรื่องให้มันซับซ้อนใช่ไหมครับเป็นการออกตั๋ว PN โน่นนี่นั่น
ครับเมืองทองอัครามันมาเกี่ยวอะไรยังไงถึงปัจจุบันนี้อาจารย์
คือเรื่องนี้เนี่ยต้องเรียนว่า สสฝ่ายค้านเนี่ยคือคุณอิทธิพลชนธราสิริหรือแบงค์ชัยเนี่ย
ครับ อาใช่ ครับ
แบงค์ชัยเนี่ยเขาสะสมประสบการณ์ในการอภิปรายมาตั้งแต่เรื่องงบประมาณเรื่องน้ำแล้ว
ครับ
นะครับรอบนี้เขาทำได้ดี
อืม
ประเด็นก็คือว่าเขาเอาสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจลุงตู่
ครับ
นะครับว่านะครับ แก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ
อืม
ถ้าตัวเองเข้ามาเป็นรัฐบาลตัวเองจะไม่เดินตามรอยลุงตู่
ครับ อะฮะ
นะครับแบงค์ชัยสสแบงค์ชัยก็เลยเอามาถามว่า แล้วตั้งแต่มาเป็นรัฐบาลเนี่ยได้ทำอะไรตามที่เคยอภิปรายไว้แล้วหรือยัง
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยนะครับผมเอาไปพูดในหลายรายการบอกว่าเดี๋ยวจับตาดูให้ดีแล้วผมก็บอกเลยทีมงานคุณน้ำจิราพรเนี่ยเตรียมให้ดี
อือฮึ ครับ
นะครับก็ตอนบ่ายนะครับคุณอิทธิพลสสแบงค์ชัยก็เอามาพูดเลย
ครับ
ผมเรียนเลยนะครับว่ากรณีเหมืองทอง อัคราเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องสมัยมีคำสั่งคสช.
ใช่
ยกเลิก ประธานบัตรเขา
ครับ
นะครับก็แน่นอนละครับมันก็ตามมาด้วยการไปฟ้องร้องกันอะไรกันนะครับเมื่อไปฟ้องร้องกันปุ๊บก็จะเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการ
อือฮึ ครับ
นะครับระหว่างที่มีการรอผล อนุญาโตตุลาการที่จะตัดสินว่าเอาใครเสียหายใครต้องชดใช้อะไรยังไงเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ก็คงมีข่าววงในนะครับว่าเฮ้ยมีแนวโน้มว่ารัฐบาลไทยจะแพ้
ครับ
นะครับพอดีหมดยุคลุงตู่ก่อนพอมีแนวโน้มว่าอย่างนั้นเนี่ยคุณแบงค์ชัยก็เลยบอกว่ารัฐบาลไทย แต่ละยุคในช่วงเวลานั้นแก้เกมยังไง
อือฮึ
นะครับก็เอาโน่นเอานี่เอาสัมปทานใหม่ไปแลกแผนแม่บทแลกอะไรไปแลกเพื่อไม่ให้เสียหาย
ครับ
นะครับคุณแบงค์ชัยก็บอกว่าลักษณะแบบนี้มันคือการเขาเรียกว่าเอาไปกลบ สิ่งที่เคยด่ารัฐบาลที่แล้ว
อือฮึ
นะครับถ้าคุณไม่ดีลกันแล้วคุณจะต้องตามไปดูแลเขาขนาดนี้เหรอ
ครับ
อันนี้คือการ กล่าวหาของสสแบงค์ชัย
ก็เพราะว่ามาจับมือกับเอาล่ะลุงตู่ก็คือร่วมไทยสร้างชาติ
ครับ ใช ก็เลยต้องปกป้องลุงตู่ด้วย
มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ครับ
นี่พูดกันตรงไปตรงมา ในข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่านี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ นายกนายน้อยเนี่ย ตอบให้ดีนะ
ตอบยากนะอาจารย์
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนก่อนนะครับว่ารวมไทยสร้างชาติซะอีก นะครับโดยข้อเท็จจริงเนี่ยมีความพยายาม ที่จะแก้ปัญหานี้
อืม
ตั้งแต่สมัยคุณปุ้ยพิมพัทราวิชัยกุลเนี่ยเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมสมัยที่นายกเศรษฐาเป็นนายก
ครับ
คุณพิมพัทราเนี่ยได้เสนอแนวทางการแก้ไขปัญหา นะครับทั้งการตั้งกรรมการนะครับทั้งแนวทางโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเชื่อไหม คุณเศรษฐาไม่เซ็นแม้แต่เรื่องเดียว
อือฮึ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับนายกนายน้อยเนี่ยนะครับก็ไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้เลย นะครับกระทรวงอุตสาหกรรมก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยอย่างนี้แสดงว่าถูกลอยแพเป็นแน่แท้
ครับ
นะครับคราวนี้คำถามคือว่าการลอยแพแบบนี้การไม่กล้าตัดสินใจแบบนี้เนี่ย นะครับมันก็ทำให้คาดการได้ว่า นะครับผลเสียหาย นะครับเมื่อมีการอ่านคำสั่งอนุญาโตตุลาการหรือสิ่งที่ต้องไปแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ
มันก็น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายของประเทศ
อืม
นะครับเพราะนั้นอันนี้ผมเอามาบอกก่อนนะเรื่องนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะดูแล้วไม่ตื่นเต้นเร้าใจเหมือนเรื่องภาษี
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่ผมเอามาเล่าให้คุณเอกฟังเนี่ยนะครับก็คือว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยรวมไทยสร้างชาติซะอีก พยายามที่จะเสนอแนวทางในการแก้ตั้งแต่ยุคของคุณปุ้ย
อะฮะ ครับ
รัฐมนตรีพิมพ์พัฒนาแต่เรื่องเอาไปดอง นะครับผมรู้ด้วยว่าใครดอง
อืม
นะครับรู้ด้วยว่าใครดอง จนกระทั่งมาถึงยุคนายกนายน้อยก็ไม่มีอะไรคืบหน้า
อืม
นะครับคุณแบงค์ชัยนะครับก็เลยเอามา อภิปรายนายกว่าเฮ้ย ตอนนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมเขาชงมาแล้วนะเขาชงมานานแล้วด้วย
ครับ
แล้วคุณน่ะตัดสินใจยังไง
อืม
เหมือนกับเรื่องที่เราเคยคุยกันเรื่อง เอกนัฏพร้อมพันธ์
ครับ
แก้ปัญหา PM
อะฮะ
2.5 ด้วยการรับซื้ออ้อยสด
ครับ
จูงใจให้เกษตรกรไม่เผาด้วยการขอเงินนะครับเอามารับซื้ออ้อยสดที่แพงขึ้น
อะฮะ ครับ
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มี เสียงตอบรับจากเลขหมายที่ทำเนียบรัฐบาล
อืม ครับ
ที่ท่านเรียก
ครับ
แล้วถัดจากคุณแบงค์ชัยตอนที่เราคุยกันอยู่นี้ นะครับสสตีนะครับภัทรพงศ์ลีลาพัฒน์ PM 2.5 ตัวตึงอยู่แล้วก็เอามาขยายแผลนี้อีก
อืม
นะครับว่า PM 2.5 เนี่ย ตายทุกคนนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นจังหวะด้วยว่าประเทศไทยเนี่ยแม้กระทั่งในกรุงเทพเนี่ย PM ขึ้นพรึบเลย
โอ้วันนี้แน่นเลยวันนี้แน่น
นะครับเพราะนั้นสสตีก็เลยมาถามว่าเฮ้ยท่านเนี่ยนะ ไม่มีหัวจิตหัวใจ ในเรื่องนี้เลยใช่ไหมอันนี้เป็นคำถามที่แรงมากนะ
ครับ
ผมจะบอกว่าเนื้อหาที่สสตีพูดเนี่ยนะครับ แน่นอนครับมันอาจจะไม่ใช่เรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
อือฮึ
แต่ถ้าใครย้อนไปดูสมัยนายกบรรหารเคยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อปี 2539 อภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับพิเชษฐ์พันวิชาติกุลตอนนั้น
ครับ
อภิปรายประเด็นไหนครับการเปลี่ยนงบประมาณเรื่องเยียวยาน้ำท่วม ไป ซื้อกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์วัดหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล
อืม
นะครับมันเป็นเรื่องของความเหมาะสมมันเป็นเรื่องของความเหมาะความควร
ครับ
มันเป็นเรื่องของความรู้ร้อนรู้หนาว นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนว่า ฝ่ายค้านเขาก็ขยี้เรื่องภาวะความเป็นผู้นำ
อือฮึ
ของนายกนายน้อย
ครับ
นะครับ คืนนี้นะครับที่เราจะติดตามกันผมเนี่ยก็คงจะถึงตี 5แหละ
เราจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมจากนี้ไหมอาจารย์
นะครับ เราจะได้เห็นไอซ์ลังนกตัวตึง
อืม
นะครับวันนี้ไอซ์ผมแอบทราบมาแล้วแหละนะครับว่า ใครที่ชอบแนวเรื่องชายแดน
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวเจอไอซ์ลังนกแน่นอน นะครับส่วนจะชายแดนแบบไหนนะครับก็ติดตามกันเอาเอง
ครับ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับ FC คนไหนนะครับที่ติดตามเรื่องชั้น 14 ก็จะเห็นชั้น 14 เวอร์ชั่นใหม่
คืนนี้เหรออาจารย์ อ้อ
คืนนี้หรือพรุ่งนี้ไม่ทราบ
ครับ
แต่เหมือนกับเราดูหนังเรื่องมังกรหยก เห็นไหมฮะตอนผมเป็นเด็ก เวอร์ชั่นมังกรหยกก็จะเป็นเวอร์ชั่นหนึ่ง
อือฮึ
ที่ล่าสุดที่สร้างมานะครับก็เป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง
อืม
ซึ่งมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น
อ
นะครับอันนี้เรื่องกืรณีชั้น
ม ครับ
14นะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมบอกโจทย์พวกกระทรวงกลาโหมไว้ก่อน เพราะว่าเห็นแห่กันไปนั่งเฝ้าที่สภาประมาณสัก1 กองร้อยได้
ครับ
ให้ไปเตรียมเลยนะครับ ธุรกิจของกระทรวงกลาโหม เตรียมได้เลยโดยเฉพาะธุรกิจที่มองไม่เห็น
อืม
ไปเตรียมได้เลย เจอแน่ นะครับเจอแน่นอน นะครับผมบอกให้ขนาดนี้แล้วนะครับถ้ายังเตรียมให้นายกไม่ได้ยังเตรียมบีฟให้นายกนายน้อยไม่ได้ เหนื่อย
ครับ
เพราะธุรกิจนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับบุคคลในครอบครัวของนายกนายน้อย
อืม
และเกี่ยวข้องกับระดับบิ๊กในกองทัพอีกหลายคน
โอ้แสดงว่าถ้างั้นเราเอานอกจากได้เห็นข้อมูลได้เปิดข้อมูลแล้วเราจะเห็นความสัมพันธ์ด้วยนะ
ฮะ ครับผม ครับผม ใช่เพราะว่า
ถูกไหมครับ
ดีลแลกประเทศไง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝ่ายค้านเขาก็ขุดใหญ่เลย นะครับอันนี้ผมเอามาบอกไว้ก่อนนะ
อืม
เหมืองทองอัคราที่ขุดมาเนี่ยเหมืองทองปกติก็ลึกใช่ไหมเพราะมันต้องขุดลงไปในชั้นดิน
ครับ ครับ
กระทรวงกลาโหมนี่ลึกกว่า
ลึกกว่าอาจารย์
ครับ แล้วผมบอกใบ้ให้แล้วนะ เรื่องอะไรที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ซื้ออาวุธ เพราะผมเห็นเมื่อเช้าเห็นไปเตรียมเรื่องซื้อเครื่องบินซื้อเรือดำน้ำอันนั้นน้ำจิ้มพูดหลายทีแล้ว
อืมอันนี้ไม่ใช่เลย
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่
ธุรกิจ
ธุรกิจของกองทัพ
ครับ
นะครับแล้วเกี่ยวข้องกับ นายทหารระดับสูง
อืม
นะครับฝ่ายสีส้มก็ต้องการจะเอามาชี้ว่าก็นี่ไง ดีลแลกประเทศ
อืม
เห็นไหมฮะเพราะนั้นแล้วก็ติดตามชมกัน นะครับผมรู้มาก็เอามาเล่าให้กับคุณเอกฟัง
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ ประเด็นเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับ ก็ต้องติดตามว่านายกนายน้อยจะตอบเรื่องการ
ภาษี
เลี่ยงภาษีอย่างไร
ภาษี
เพราะคุณวิโรจน์เนี่ยต้องบอกว่าคำนวณให้เสร็จสรรพ
อือฮึ
ว่ากี่บาท
อืม
นะครับเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมพูดตรงนะ ถ้าไม่ใช่คนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผมเชื่อว่า ความอึดอัดใจในการตอบเนี่ยจะน้อยกว่านี้เยอะ
ครับ
นะครับแต่คราวนี้พอดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งมีอำนาจในการบังคับบัญชาส่วนราชการเนี่ย นะครับแน่นอนว่าคงจะต้องระมัดระวังในการตอบ
อืม
ระมัดระวังการใช้ถ้อยคำ
ครับ
หรือแม้กระทั่งถ้าจะขึ้นสไลด์เพื่อมาโต้ตอบคุณวิโรจน์ที่เอาผังมาให้ดูว่าใครโอนให้ใครอะไรยังไงเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า มันจะกลายเป็นข้อเท็จจริง
อืม
ที่ฝ่ายค้านเอาไปต่อยอดที่องค์กรอิสระได้
อืมอืมอืม
เพราะนั้น แล้วงานนี้นะคุณเอกเฉพาะเรื่องภาษีนะ รัฐมนตรีตอบแทนก็ไม่ได้นะ
ครับเพราะเรื่องส่วนตัวเลยอันนี้เรื่องส่วนตัวใช่
เพราะนี่คือเรื่องของทรัพย์สินท่านนายก เต็มๆนะครับก็ต้องรอดูฮะแต่ถ้าท่านนายกไม่ตอบเลยเนี่ย
ครับ
ผมเรียนเลยนะ อันตรายกว่าตอบ
อืม
เพราะถ้าท่านนายกไม่ตอบเลยเนี่ยนะครับ ความเชื่อที่คุณวิโรจน์เอาข้อมูลมาบอกสังคม
ครับ
มันจะกลายเป็นความจริง
ครับ
เดี๋ยวนายกนายน้อยเนี่ยนะครับจะเหนื่อยแบบคุณพ่อ
อืม
นะครับคือสตอรี่เรื่องแบบนี้เนี่ยสังคมจำนวนมากเนี่ยเขาสงสัยและเขาระแวงคุณพ่อมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ
ว่า ตระกูลนี้ขึ้นมามีอำนาจทีไรจะต้องมีเรื่องราวทำนองนี้
อืม เรื่องเงินเงินทองทองทั้งหลาย
และเรื่องราวทำนองนี้ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับพี่ป้าน้าอาโน่นนี่นั่น
ครับ อืม
วันนี้ข้อมูลที่คุณวิโรจน์เอามาเปิดเนี่ยนะครับก็ อยู่ในขอบเขตนี้
ครับอืม
นะครับก็ต้องอยู่ที่นายกนายน้อยเนี่ยนะครับตอบให้ดีแต่ผมแค่บอกว่า
อืม ครับ
ถ้าคิดว่าเรื่องนี้มันตอบง่ายนิดเดียวนะ ป่านนี้คงตอบแล้ว
เออ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด